เอามาพี่ลามา เอาเลื่อยมา
ตัวมันนี่ไปบ่
บ่ เอาไว้หั่นละ ปลูกสองต้นมื้อนี้ เดี๋ยวจะเลื่อยอันนี้ออกก่อน อีหล่าแกะถุงออกให้พ่อนะ
แกะถุงใหญ่บ่
แกะถุงดำเลย
แกะทางไหน
ฮะ ฉีกออกเลย ทางใดก็ได้ ฉีกออก ไปก่อน สวัสดีพ่อแม่ก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พาโอปอมาปลูกบักพร้าวนะครับ โอปอมาเล่นนะครับ พี่น้อง มาเป็นหมู่ครับ มื้อนี้ก็บักพร้าวบ่าวโชคอะ นี่ครับ ต้นนี้บ่าวโชคซื้อมาในราคา 100 นะครับ ครับ หม่องปลูกก็จะนี่แหละครับ ระหว่างต้นฝรั่งนะครับ พี่น้อง ดึงเอาบาดนี้ โอเค จับมาเบิ่งดู มันมีรากออกมาบ่ เอาดินออกเลย บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้พ่อเบิ่งรากก่อน เอาดินออกโลด นี่ครับพี่น้อง โอ้ โบเบเบิดแล้วครับ เป็นฮอยเจาะอยู่ครับ แต่ว่าปลวกบ่มีแล้วนะครับ ที่ก็ตัดออกพี่น้องนะ ถ้าบ่ตัดออกก็เน่านะครับ แบบนี้ผมจะเอาไว้อยู่ครับเนี่ย คือเพิ่นยังเกิดใหม่อยู่นะครับ แบบนี้นี่เสียหายแล้วครับนี่ คือเน่าแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ได้ครับนี่ ครับ สีขาวๆนี่เอาไว้ได้ครับ แต่ว่าซุมเน่าๆนี่ตัดออก ก็รอลุ้นนะครับ ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ตัดรากออกแล้วครับพี่น้อง ให้เพิ่นเกิดมาใหม่นะครับ มาเอาเกลือมาแล้ว ครับ ก็ใส่ปูนขาวจักหน่อยพี่น้อง ใส่ปูนขาว เกลือมาใส่ ครับ เกลือนี่ก็ ก็ใส่เกลือจังหน่อยพี่น้องครับ ฟันรอบๆครับ กันมาลงมาเลี้ยงนี่แหละครับ เดี๋ยว เดี๋ยว <coughs> ก่อนนะ เดี๋ยว จักสิเป็นอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกล่องมังกรครับ เพื่อติดนะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ปลวกบ่มีดอกครับ อาจจะเป็นที่ ถืกน้ำแล้วครับ อยู่เป็นเวลาโดนนะครับ เป็นคือปลวกจ๋อนี่นะครับ แต่ว่าก็เอาใส่เกลือแล้วก็ใส่
ปูนขาว
ปูนขาวครับ กันไว้ครับ มะพร้าวน้ำหอมนี่เพิ่นก็มักหาน้ำก้อยนะครับ ก็ห้อยเกลือไปจักหน่อยก็ดี โอเค เอาลงแค่เครื่องเดียวพี่น้อง หันไปทางทิศตะวันออกเพิ่นว่านะครับ
สิงามสุด
<laughs> บางว่าจังซั่น อันนี้ครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าถ้าใบตัวนี้เป็นสองนี่ครับ เป็นสองแฉกแบบนี้นะครับ เพิ่นว่ามันจะเป็นตัวแม่นะครับ จะเป็นต้นตัวแม่ พ่อหลาบ่ต้องใส่แล้ว นี่ครับ
กันมาลงมาแรงไง
ปลูกซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
ผลงานของหนูเสร็จเรียบร้อย
ผลงานหนู เอาเวลาไปทาอยู่พุ่นเลย ไปทาครับ เดี๋ยวให้โอปอเขาไปทาพุ่นแล้วครับพี่น้อง ถมน้อยเดียว ก็บ่รู้ว่าจะเป็นตัวแม่จริงหรือเปล่านะครับ มีข้อสังเกตนะครับของบักพร้าวนะครับ ตัวแม่เพิ่นว่าตัวนี้จะใบนะครับ จะเป็นสองแฉกแบบนี้นะครับ เป็นตัวแม่ ก็บ่รู้จริงหรือเปล่านะครับ บ่าวโชคกับบ่แม่นเกษตร เป็นเกษตรมือใหม่พี่น้อง เป็นเกษตรมือใหม่ ก็เรียนรู้นะครับ เรียนรู้และลงมือทำ ถ้าเราเรียนรู้แล้วบ่ลงมือทำก็บ่รู้ปัญหา บ่รู้นะครับ บ่รู้ว่าอันใดเป็นอันใดหรอกครับพี่น้อง ถ้าเราบ่ลงมือทำ ครับ ก็ตอนนี้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยังนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ หนึ่งต้นครับ ครับ นี่ก็ปลูกหม่องนี้แล้วครับพี่น้อง ขุดจักหน่อยครับ ใส่พื้นที่ ครับก็เดี๋ยวเอาออกคือเก่านะครับพี่น้องก็ตรวจสอบ เบิ้งนะครับ หน่วยนี้ส่งคืออยู่พี่น้อง หน่วยนี้โอเคครับลาก ก็ตัดอันที่ คิดว่ามันจะเน่านะครับพี่น้อง ตัวนี้ทรงคือพี่น้อง ครับพี่น้องปลูกเลยครับ ตัวนี้ก็คือเก่าครับสองแฉกครับตัวนี้ น่าจะเป็นตัวแม่ครับ ตามที่ เบิ่งมากนะครับพี่น้อง โชคกับบ่รู้นะครับเพราะว่า บ่แม่นชาวสวนโดยตรงนะครับ ทุเรียนครับว่าจะเอามาปลูกอยู่พี่น้อง รู้สึกว่า ท้าทายดีนะครับสำหรับทุเรียน เอาละครับประมาณนี้ครับผมสำหรับการปลูกบักพร้าวนะครับ โอ้ โรยเกลือลงไปหน่อยจักหน่อยครับรอบๆ พวกนี้ก็กันแมลงได้พร้อมนะครับแล้วก็ บักพร้าวน้ำหอมกับมักน้ำก้อยนะครับ ขาเสื้อเจ้านะครับเมื่อกี้ลืมครับผม ลืมห้วยก่อนห้วยหลังว่าไปยังครับรดน้ำก็เดี๋ยวก็ซึมลงไปคือเก่า โอเคครับผม ครับครับปกฟางจังไหมพี่น้อง ปกฟางแล้วก็รดน้ำ
พ่อ
จ้ะ
แม่โทรมาบอกให้หนูไปเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ดิ
จ้า
โอเคพอแล้วพอดีครับผมตอนนี้นักเรียนเพิ่นก็ปิด2 อาทิตย์ครับโควิดหลายพี่น้อง <coughs> ก็เรียนออนไลน์ สาวเขียวโทรมาบอกนะครับให้เอาโอปอไปเรียนออนไลน์นะครับ เรียบร้อยครับ เอาโอปอไปเรียนออนไลน์ก่อนพี่น้องพอดีละครับแล้ว คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคน้องโอปอนะครับ เดี๋ยวจะพาโอปอไปเรียนออนไลน์ก่อนครับพี่น้องครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม